สวัสดีครับ วันนี้รองไนท์ Channel ก็มาพบกับเกม เกมใหม่ MMORPG The Witch House บ้านแม่มดนะครับ เอ้ยปริศนาบ้านแม่มด โอเคครับ ก็เริ่มกันเลย เพลงวิวมาก วิวสุดๆจะไปเก็บเกมที่ดี เมาส์หลบก่อน โอ้ย ภาพสวย สวยจัดจ้า ใจคอไม่ค่อยดีเลย เดินได้เฮ้ยเดินได้แล้วเฮ้ย ไม่มี save เหรอเฮ้ยนี่ไง อ้าวมีแต่ไฟล์โหลด จดหมายครับ อ่านครับ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าลูกจะไปหาเพื่อน แต่ได้โปรดอยู่ห่างๆป่านั้นไว้นะ กลับมาบ้านเร็วๆล่ะ พ่อ โอเคครับ บ้านของถ้าออกจากป่า บ้านของใครวะ นี่อะไรอ่ะ แมวดำว่าไง เธอมาทำอะไรที่นี่ ที่ตืดๆเหรอ ฮะ ถ้าเราออกจากป่าล่ะ วิ่งได้เปล่า ไม่วิ่งได้อยู่ เอาวิ่ง นี่อะไรเนี่ย เส้นทางถูกขวางไว้ด้วยพุ่มกุหลาบที่ใหญ่มากจนน่าตกใจ เอ๊ะ ตรงนั้นอะไรอะ ฮะ เพราะบางอย่างที่แม้ขึ้นสนิมก็ยังแหลมคม หยิบ ได้รับมีดอาจจะมีดมาเชเต้ ต้อง เอ้าใช้มีดไม่ได้เหรอ อ๋อ ตัดได้เลย อุปกรณ์อุปกรณ์สำหรับแต่งแต่มันทั้งเก่าและแต่ไม่ด้วยสนิมตัดครับ ไม่เป็นรอยเลย เฮ้ย เช่ต้องไป enchant ได้ได้ได้ เอ้าแมวหาย แมวหาย โอ้กุหลาบพุ่มเล็กๆครับ นี่ไม่ใช่ตัด โอ้โห เสียงน่ากลัวมากทางสะดวกแล้ว มีดแวนเต้พัง ทำไมต้องพัง ทำไมมันต้องพัง ต่อไม้ ต้นไม้ที่ปกคลุมด้วยไข่ ฮะฮะนั่นอะไรเนี่ย อะไรจุด หืม ทางนี้ถูกกุหลาบฝังไว้นะ เธอจะเข้าไปใช่ไหม ไหนๆเธอก็ออกไปไม่ได้แล้วนี่ เจ็บเซฟกับแมวโอ้น่ากลัวส่วนแม่มด โอ้ยทำไมมืดอย่างนี้ อุ้ย เชี่ย <laughs> เปิดเกมไม่ถึงสามนาที เปิดเกมไม่ถึงสามนาที เวทีนสะบัดใบหน้าอย่างประหลาด มาที่ห้องฉันสิ เอ๊ะ เอ๊ะ <gasps> เอ้า เอ้า โย่ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะตามเธอไปเพราะมันดูตลกดี แต่พูดตรงๆเลยนะ เธอนี่ผมมาจากไหนเนี่ย คือเวอร์มาก อะไรมืดน่ะใจกลางเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เฮ้ย มีกัน ไม่หยิบ มันเชือกอ่ะ มันมีเชือก ประตูล็อก มันมีเชือกมัดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย อะไรอ่ะ ในตะกร้ามีตุ๊กตาหมี ในมีที่ว่างเหลืออยู่เล็กน้อย หมีน้อยในตะกร้า โอ้เชิด โอ้ โอ้ my god โอ้ my god มันจะเป็นเกมที่ผมคิดไว้ไหม โอเคครับ ผมมีวิธีคือไม่ใส่หูฟัง แล้วก็เล่น เฮ้ยนาฬิกา นาฬิกาเรือนใหญ่เวลาเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย อันนี้ห้องใช่ไหม ไดอารี่ของแม่มด ฉันป่วยก็เลยไม่มีใครมาเล่นกับฉัน เพราะแม่ของฉันไม่รักฉัน โอ้ มีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งอยู่ในกล่องของขวัญ อุ้มตุ๊กตาหมี ได้รับหมีเท็ดดี้ อุ๊ย อะไรอะ มีของขวัญตกลงมาจากกอง จงเปิดแม่บ้านกลับสู่สภาพเดิม เงียบ โอเคครับ เรา เอาหมีเท็ดดี้ ฮะ โอเคครับเราได้ ตุ๊กตาหมีแล้วเราก็ต้องเอากรรไกรอ่ะ ไม่งั้นเอาไม่ได้ครับ หลบแป๊บหยิบ เอามีโซ่เหรอ แต่ไม่มีอะไรอยู่เลย กำ อ๋ออ๋อผมเข้าใจแล้ว อืม เจ็บ อุ้ยทำไม มันเป็น ว่าไปแล้ว โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมี ไอหมี ไอหมี คือต้องหนี ไอหมีเราเจอไอหมีครับ อู้วิ่ง ปึ๊บไม่มีแล้ว เก็บไว้ เก็บไว้แล้วไปไหนต่อจ๊ะ วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ย จงลิ้มรสยาพิษ ลืม จุดจุดจุดโยล่าได้รับพิษ ได้ยิน เสียงมันอย่างหมด เฮ้ย เฮ้ยอยู่ว่าย เฮ้ยอยู่ว่ายได้แค่แล้ว go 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 ไม่มีอะไร นอกจากเขาเมาโอเคครับ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ยตายเหอะเธอทำทำฉันตกใจหมดเลย อย่าโผล่มาจากที่ไหนก็ได้แบบนี้สิ อืมเอา อ๋อมันมีประตูเพิ่มมาครับ อะไรอ่ะ พ่อครัวกำลังวุ่น ยุ่งมากยุ่งมากโอ้ขอบคุณนะคุณเลือกหัวหนุนคว้าแขนคุณไว้ เฮ้ย บาย แห้ง แห้งเลยจ้า แห้งจ้าแห้งจ้า โอเคครับเราเปิดหนังสือที่ว่าอาหารของชนชั้นสูง ล้วนรับประทานด้วยมีดส้อมที่ทำจากเงินแท้แม้เป็นสิ่งที่ดูแล ทำความสะอาดลำบากกว่าวัสดุอื่นพวกเขาจึงจ้างรับคนรับใช้ไปทำหน้าที่เหล่านี้แทน ในบางวาระด้วยคุณสมบัติของเงินที่เปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อทำปฏิกิริยากับสารพิษจึงใช้ในการทดสอบพิษในอาหารด้วย ไม่มีอะไรที่สะดุดตา โตขึ้นสนิมอย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับ แมลงดิ้นไปรอบๆท่อระบายน้ำ โต๊ะไม่มีอะไรวางอยู่เลยประตูล็อก เออ มีช้อนเงินไหม ช้อนเงินอยากได้ช้อนเงินเหลือเกิน ดอกมืดสุดหูลูกหูลูกตา ก่อนอื่นเราต้องไปหาช้อนส้อม เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปลองคุยกับเขาอีกทีหนึ่ง อ้าวชิบหาย แห้ง ฉันต้องการช้อน มีช้อนให้ฉันไหมอ๋อ เหมือนผมเหมือนเรามีอะไรทุกอย่างนะ นี่ไงแขนคงมี โอ้ออกผมว่ากำลังอยากได้มือสัก หนึ่งสองข้างพอดีเลยให้ฉันได้ตอบแทนเธอคืนแล้วกันได้รับกุญแจเงินดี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  save ครับ save อย่างรวดเร็ว น่าจะขายประตูนี้แหละ เอ้ย มีแมลงตรงมา อ๋อใช้กุญแจเงิน ตีด ตีดปีด กุญแจเริ่มกลายเป็นสีดำ ได้ยินเสียงบางอย่างปลดล็อก เฮ้ย จุ เราจะ คุยกับแมวมาอุ้ย อ๋อเขาไปไหนวะ เขาปิดหนังสือให้เราด้วยล่ะ ประตูเปิดแล้ว วินั่นใคร เร็ว โอ้เราห้องนี้ดีกว่า แมงมุมมีสายตาที่แย่มาก ไม่สามารถแยกสีต่างๆได้ มันบอกสายตาที่แย่มาก อุ้ยแอก แดก จบแล้ว Hello how are you today โอเค ถ้าเราเราจะไม่เข้าห้องนั้นครับ พี่แมว เครื่องประดับของแมวเจ็บไปเลย เหมือนว่าจะขยับ เราต้องระวังนะครับ นี่อะไรเนี่ย บ้านแม่มด รูปลักษณ์ของบ้านจะเปลี่ยนผ่านตามเวทมนต์ของแม่มด อ้าว กุญแจไม่สามารถใช้เปิดบ้านแม่มดได้เพราะมันเป็นอย่างอื่นที่ใช้แทนกุญแจ อ๋อ นี่สินะ เรื่องตลกกันละครั้งหนึ่งมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งกำลังลากรถเลื่อนที่เต็มไปด้วยสมบัติแต่แล้วรถลากของเขาได้พังลงในป่าตอนนั้นเองมีนายพรานและสุนัขของเขาผ่านทางมาพอดีเศรษฐีได้ขอร้องให้นายพรานเฝ้ารถลากไว้ซึ่งนายพรานก็ได้ตอบตกลงเศรษฐีจึงออกไปหารถลากคันใหม่มาขณะที่ปล่อยให้นายพรานเฝ้ารถไว้ เวลาผ่านไปจนพลบค่ำนายพรานเริ่มเป็นกังวลถึงแม่ของเขาที่อยู่บ้านเพียงลำพังซึ่งตอนนี้เธอเองก็เอกแก่มากแล้ว ดังนั้นแล้วนายพรานจึงบอกให้สุนัขเฝ้ารถลากไว้เขาจะกลับไปดูแม่บ้านเขาสักครู่ เมื่อเศรษฐีกลับมาเขาพบว่าสุนัขได้เฝ้ารถลากอยู่เขาจึงให้รางวัลแก่มันและเจ้านาย ของมันเป็นเหรียญเงินโดยเจ้าสุนัขได้คาบเหรียญเงินนั้นไว้ในปากสุนัขวิ่งกลับบ้านพร้อมเอาเหรียญไปให้เจ้านายของมัน แต่มันกลับทำให้นายพรานโกรธเป็นอย่างมากฉันบอกแกเฝ้ารถลากไว้แต่นี่แกเธอทำอะไรลงไปแกกลับขโมยมันมาแทนดังนั้น นายพรานจึงได้ฆ่าสุนัขของเขาทิ้งเสีย อะไรเนี่ย มึง ทำกูร้อนแล้วนะ ถ้าถูกไฟไหม้ภรรยาของเขา ต่างกันทั้งร่างกายนี้ ทั้งนี้ร่างกายของพวกเขาพบบาดแผลจากการถูกแทงจึงสันนิษฐานว่าผู้ตายถูกฆาตกรรมและเผาเพื่ออำพรางคดี นอกจากนี้ลูกสาวของจุด เอมนามว่าเอเลนปัจจุบันเจ็ดปีได้หายไปเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ชิต โอ้ชิต ไม่พูดด้วยไอ้สิ่งเกี่ยวกับพืชและเศษ เศษกระดาษที่ถูกขย้ำเรามีอะไรบ้างครับ ไม่มี พูดกองเศษเหล่านี้ดูไม่มั่นคงเลยต้องการบางอย่างเพื่อมัดมันเข้าด้วยกันเชือก ประหลาดของนี่ยังยังยัง ฮะ อุ้ย ใจเย็นเย็น เชื่อละ เอาละเราไม่น่าเข้ามาห้องนี้เลย สีขาวที่ทำจากขนสัตว์ มีเชือกอยู่ในถัง เซฟ โอเคครับ มีเชือกอยู่ในถัง ว่างเปล่า ว่างเปล่า เก็บ ได้รับเชือก เอาปล่อยให้เป็นอย่างนั้นดีกว่า เซฟครับ เฮ้ย คิดไปเองแน่ๆคิด ชัดขนาดนี้ เอาเชือกไปให้นางก่อน ลืม ห้องสมุด นางอยู่ทางนี้ ส่งเชือกให้ อ่า เธอให้นี่กับฉันอย่างนั้นเหรอ ให้เชือก โหนะ รับนี่ไป เรื่องเสือแห่งความตะ จะ ยังไม่ ไม่อ่าน ไม่อ่าน เชี่ย ชุดเกาะ ชุดเกาะไปแล้ว เป็นเลือดจ้า ชุดเกาะ แล้วเราอยากรู้ ข้างล่าง นี่ไง เสียหนังสือ เราใจคอไม่ค่อยดี อุ้ย อุ้ย เจี๊ย เป็นหัวกะโหลก แต่อย่าเพิ่งใส่ เราเดินไปโดน ไม่มีดีกว่า ไปยังวะ ที่ไม่เยี่ยอะไร ไม่ยิ้ม อุ้ยเหี้ย อุ้ยอืม โอ้ไม่ เหี้ย นี่โหมด hard หรือไง ผมว่ามันต้องโหมด hard แน่ๆ ผมว่าแล้วทำไมมัน มา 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 มาสิ มา ไปแล้ว บอกแล้วมึงมามึงมา เชี่ยแล้ว เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว ตัวล็อก ช่วยผีเสื้อช่วยเดี๋ยวไปช่วย เสียงรถ เขาบอกให้เราช่วยผีเสื้อนะ เราก็จะช่วย แล้วมันก็กำลัง อ่า